ครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้ทดสอบ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ตัวใหม่นะครับ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนั่นคือเรื่องของ ครูซคอนโทรล ครับ ซึ่งรถทรงนี้สกูตเตอร์ big scooter แบบนี้ที่ผมใช้งานเนี่ยเดินทางไกลเนี่ยบอกเลยว่าตรงโจทย์ผมมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบเดินทางนะครับ และการมี ครูซคอนโทรล มาในรถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้งานแสนง่ายเลยครับ ก็คือ คุณต้องใช้ความเร็วนะครับ หรือใช้เกียร์เนี่ยอยู่ที่เกียร์ สาม ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ หลังจากนั้นกด ครูซคอนโทรล กดใช้งานเซตความเร็วที่คุณต้องการเนี่ย และก็เลือกปรับได้เลย และก็ตัดการทำงานง่ายมากครับ ก็คือคืนคันเร่งหรือกดเบรกบางๆ ทีหนึ่งแค่นี้ก็จะกลับมาเร่งรถได้ปกติครับ ซึ่งการมี ครูซคอนโทรล เนี่ยดียังไง หนึ่ง ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเมื่อคุณต้องบิดขี่ไกลๆนะครับ สอง เจอทางตรงยาวๆเนี่ยกด ครูซคอนโทรล ไปแบบชิลๆเพิ่มระยะเวลาการดูข้างทางกับวิวที่สวยงามได้อีกครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในรถคันนี้ครับ